ป๊าป๊าอยู่ไหนนะ เฮ้ยมาแล้วชูชีพของเรามาแล้ว อะไรเนี่ยเด็กๆตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วย ไปแล้วนะพี่โฟล์คโอ้โห ไปเลย ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเต่าพ่นน้ำเหรอครับนี่ น่ารักอ่ะ
ขอช่วยด้วย
พอช่วยเฮียหน่อยครับเฮียติดอยู่ในร่มยักษ์ครับร่มเต่ายักษ์เพื่อนๆดูดิ
RS DJ.
Peekaboo.
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับมาเที่ยวสวนน้ำกันอีกแล้ว พี่โฟล์คตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Center Point Prime พัทยานะครับ ถึงสวนน้ำกันแล้วนะคะเพื่อนๆไปออกไปกันเลยนะ มาแล้วนะครับนี่พวกเราตอนนี้อยู่ทะเลแล้วนะคะพี่เฟียสลงไปเลยลงไปเลย โห เดี๋ยว อย่าลืมไม่ต้องลงไปลึกนะตอนนี้เรายังไม่ใส่ชูชีพนะคะพี่พอพี่เฟียสเดี๋ยวรอชูชีพกับป๊าป๊าก่อนนะ ป๊าป๊าอยู่ไหนนะ ป๊าอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมาแล้วชูชีพของเรามาแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรีบใส่เลยนะรีบใส่เลย ตอนนี้พวกเราใส่ชูชีพเรียบร้อยไหมนะครับดูอุ้ยเด็กๆตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วยพวกเราลองไปเล่นกันไหมพี่โฟล์ค
เอามาแต่น้องเล่นไม่ได้นะเพราะว่าต่ำกว่า120เขาเล่นไม่ได้ครับ
อ๋อเขาจำกัดความสูงใช่ไหมแสดงว่าพี่โฟล์คเล่นได้คนเดียวใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วเลย พี่โฟล์คไหนดูดิสูงถึง120ยัง
พี่โฟกสูง130
ไปนั้นก็เล่นได้นะคะไปเลย
มามันแรงนิดหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่โฟล์คไม่กลัวแน่นะ
ไม่กลัวพี่โฟกเล่นมาแล้ว
เอาไปเลยไปลองเลย มาพี่โฟล์คพร้อมไปยังนี่ พร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะพี่โฟล์คโอ้โหไปเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างพี่โฟล์ค <laughs> แรงเปล่า
แรงมาก
อุ้ยพี่เฟียนทำไมน้ำมันแรงอย่างเงี้ยเนี่ย หันหลังไว้หันหลังไว้ ว้ายคลื่นแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ โห โอ้ ตายแล้วเฟียนไหวเปล่าไหวไหมไหวไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เด็กๆตอนนี้นะครับคลื่นแรงมากเลยอ่ะพวกเราอ่ะไปไม่ถึงฝั่งนั้นทันทีเลยพี่พอดูดิตรงนั้นมีน้ำตกด้วยนะไปพี่โฟล์คพี่โฟล์คจะเข้าไปน้ำตกแล้วเหรอ โอ้โห ไหวไหมพี่โฟล์ค
มาจับไป
ไหวเปล่าไหวเปล่า พี่เฟียสครับโอ้ยตอนนี้คลื่นแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปฝั่งนู้นเนาะมีน้ำตกแล้วพี่เฟียสเราอ่ะจะต้องขึ้นเรือตรงนั้นไปเห็นพี่โฟล์คเปล่าไปไป มาพี่โฟล์คพร้อมไปหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้เหลือแต่มาม่ากับพี่โฟล์คนะครับไปยัง
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ้าวอะไรเนี่ยโอ้ยตกโดนัทไปแล้วโอ้ พี่โฟล์คมาม่าว่าพวกเราอ่ะลองดำน้ำไปดูกันไหม ไปเองดีกว่ามาม่าว่าเราไปได้ไปได้ไปได้ นี่ไงนี่ไงเราเจอแล้วนะครับนี่อะไรเนี่ยโอ้ย โอ้โหตอนนี้เราเห็นน้ำตกแล้วพี่โฟล์คสวยมาก เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้คลื่นแรงมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้เริ่มต้านคลื่นไม่ไหวแล้วพี่โฟล์ค โอ้โห โอ้โห ไหวไหมไหวเปล่า โอ้โห โอ้ยตอนนี้คลื่นมันแรงมากเลย พี่พรครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนี่มีสไลเดอร์สำหรับเด็กเล็กๆด้วยนะ ไปยังพี่เฟียสครับเดี๋ยวพี่พอสจะเล่นสไลเดอร์พี่เฟียสอยากเล่นด้วยเปล่า
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
จะให้ผมด้วยครับ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเฟียสรออยู่ตรงนี้นะ เฟียสเป็นกำลังใจให้พอด้วยนะบอกพอหน่อยพอสู้ๆพอสู้สู้บอสสู้สู้ มาเลยค่ะพี่บอสลงมาเลยว้าว มันเปล่า มันมากเลย มาพี่พรเดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงโซนนี้นะครับเราเจอตัวอะไรเนี่ยค่อยๆเข้าไปดูหน่อยตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยนี่มันเต่านี่นาพี่พรเห็นไหม ว้าวน้องเต่าน่ารักมากเลย เต่าอะไรเนี่ยเต่าพ่นน้ำเหรอครับ เฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูมีกี่ตัว มีหลายตัวเลย1 2 3 4 5มี5ตัวเลยอะเยอะมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นอะไรทำไมถึงขอความช่วยเหลือ เฮ้ยเราต้องเข้าไปหลบอยู่ในร่มนะครับเดี๋ยวเข้าไปหลบอยู่ในร่มแล้วไปไปไปหลบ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  หลบไป หลบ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  เอา
ช่วยด้วย
ขอช่วยเฮียหน่อยครับเฮียติดอยู่ในร่มยักษ์ครับร่มเต่ายักษ์เพื่อนๆดูดิดูหัวเจ้าเต่าดิเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห เป็นไงพี่เฟียส เหนื่อยไหมอ่ะ ไม่เหนื่อยเลยเหรอ สบายมากเลยใช่เปล่า พี่เฟียสครับอีก2 นาทีอะสระน้ำเขาจะปิดแล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่นทรายกันต่อดีกว่าเป้าไปไหมไปไหม มาพี่เฟียส เรามาเล่นทรายกันต่อดีกว่าโอ้โหดูบ่อทรายใหญ่มากเลยเพื่อนๆมาเลยมาเลยมาเลย มาเด็กๆ ตอนนี้ได้เวลาขึ้นแล้วนะเร็วๆ เขาจะปิดไฟแล้วนะ